สวัสดีค่ะมาพบกับ Marketing Review กันอีกเช่นเคยนะคะ หากจะพูดถึงนะคะ ส่วนผสมหรือสารสกัดนะคะ ที่จะช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวเรานะคะกิบเชื่อว่าหลายท่านนะคะ ก็คงนึกถึงไฮยาลูรอนนะคะ ซึ่งไฮยาลูรอนตัวนี้เป็นส่วนผสมสำคัญนะคะ ส่วนผสมหลักในสกินแคร์หลาย ๆ ตัวในท้องตลาดเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นตัวที่จะช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยทำให้ผิวอิ่มฟูอิ่มเด้งแต่กิฟเชื่อว่าหลายๆ คนก็รู้แค่ว่าไฮยาลูรอนก็คือไฮยาลูรอนที่ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้น แต่หลายคนยังไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วไฮยาลูรอนคืออะไร แล้วก็มีคุณสมบัติอะไรบ้าง วันนี้นะคะกิฟจะพาทุกคนไปรู้จักเจ้าไฮยาลูรอนกันให้มากขึ้นค่ะไฮยาลูรอนคืออะไรนะคะ หลายคนนะคะก็จะเรียกว่าไฮยาลูรอน บางคนก็จะเรียกว่า hyaluronic acid นะคะ ซึ่งเป็นกรดไฮยาตัวนี้เป็นสารธรรมชาติที่ร่างกายสามารถสร้างขึ้นมาเองได้นะ เป็นโมเลกุลของน้ำตาลชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าโพลีแซคคาไรด์ที่มีอยู่ในเนื้อเยื่อของร่างกายนั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ร่างกายของเราก็จะสามารถผลิตไฮยาลูรอนขึ้นมาเองได้ แต่ว่าเมื่อเราเริ่มมีอายุมากขึ้น การผลิตไฮยาลูรอนนะคะ ก็เริ่มน้อยลงน้อยลงนะคะ ตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปนะคะ พบว่าการผลิตไฮยาลูรอนนะคะ ค่อนข้างน้อยลงแล้วก็ต่ำลงมากๆเลยค่ะ แล้วถ้าร่างกายของเราผลิตไฮยาลูรอนได้น้อยลงนะคะ จะส่งผลอย่างไร ถ้าร่างกายหรือใบหน้าของเรานะคะ ขาดกรดไฮยาลูรอน จะส่งผลให้ผิวของเราหมองคล้ำ แห้งกร้าน ขาดน้ำแล้วก็สูญเสียความชุ่มชื้นนั่นเองค่ะ จะสังเกตตัวเองได้ง่าย ๆเลยนะคะ ว่าเมื่อเราทาครีมไปแล้วอะครีมอะจะไม่ซึมลงสู่ผิว ทาไปแล้วทายังไงก็ไม่ได้ผลใช้ครีมอะไรก็ไม่ได้ผลนะคะ ซึ่งหากไม่แก้ไขอะปล่อยให้ผิวขาดไฮยาลูรอนมากๆอะก็จะส่งผลให้ใบหน้าของเราหรือผิวของเราอะค่ะ เกิดริ้วรอยร่องลึกนะคะ ส่งผลให้ผิวของเราแก่ขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะทางการแพทย์เขาก็เลยคิดค้นแล้วก็วิจัยนะคะไฮยาลูรอนสังเคราะห์ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะชดเชยกรด hyaluronic acid ตัวนี้ที่ร่างกายสามารถสร้างขึ้นมานั่นเองค่ะและไฮยาลูรอนสังเคราะห์นะคะที่สร้างขึ้นมาเนี้ยก็ถูกนำมาใช้เป็นส่วนผสมในสกินแคร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มหรือครีมก็แล้วแต่นะคะ ดังที่เราจะเห็นตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ โดยสมาคมแพทย์ผิวหนังสหรัฐอเมริกานะคะ ยืนยันเลยว่า hyaluronic acid ที่ใช้ในผลิตภัณฑ์น่ะสามารถช่วยแก้ปัญหาผิวแห้งแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยได้นะคะ เพราะว่ามีคุณสมบัติที่ช่วยให้ผิวอิ่มเด้งอิ่มน้ำนะคะ โดยสามารถกักเก็บน้ำในชั้นผิวแล้วก็ส่งผลให้ริ้วรอยนะคะต่างๆค่อยๆจางลงได้จริงค่ะ แต่รู้หรือไม่คะว่าไฮยาลูรอนที่ผลิตแล้วก็คิดค้นพัฒนาขึ้นมาเนี่ยที่ใส่ไว้ในสกินแคร์ต่างๆ ตามท้องตลาดเนี่ยไม่ได้เหมือนกันทุกตัวนะคะ เพราะว่าไฮยาลูรอนแต่ละตัว เขาจะมีโมเลกุลที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งแต่ละโมเลกุลที่แตกต่างกันเนี่ยทำให้ซึมเข้าสู่ชั้นผิวนะคะ ในชั้นที่แตกต่างกันด้วยค่ะ ถ้าหากมีโมเลกุลเล็กนะคะ ยิ่งเล็กก็สามารถซึมลงสู่ชั้นผิวได้ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้น Creambuilding ของเรานะคะ จึงเลือกไฮยาถึง 8 โมเลกุลเลยค่ะ เป็นไฮยาที่แตกต่างจากไฮยาตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ซึ่ง 8 โมเลกุลนี้นะคะ สามารถบำรุงได้ล้ำลึกแล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่านั่นเองค่ะ และไฮยา 8 โมเลกุลนี้นะคะ มีอะไรบ้างช่วยในเรื่องอะไรบ้างไปชมกันค่ะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยกักเก็บน้ำในผิวแล้วก็ลดการเกิดริ้วรอยค่ะ โดยสร้างฟิล์มนะคะ เพื่อให้คงความชุ่มชื้นไว้ค่ะ ไฮยาตัวที่2นะคะ ตัวนี้เป็นกรดไฮยาลูโรนิกที่เป็นประจุบวกนะ ตัวนี้เขาจะช่วยสร้างฟิล์มบนผิวของเราเพื่อกักเก็บน้ำในผิวค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็คือโซเดียม Hyaluronate นะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยดึงน้ำจากภายนอกเข้าสู่ผิวของเรานะคะ แล้วก็ช่วยสร้างฟิล์มบนผิวด้วยค่ะ เพื่อป้องกันการระเหยของน้ำในผิวนั่นเองค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็คือโพแทสเซียม Hyaluronate ตัวนี้เขาจะช่วยดึงน้ำจากด้านในของผิวไปยังด้านนอกนะคะ ให้ความชุ่มชื้นอย่างต่อเนื่องเลยค่ะโมเลกุลถัดไปตัวนี้เขาจะช่วยให้ความชุ่มชื้นที่ผิวได้ดีเลย แล้วก็เกาะติดผิวได้ดีมากๆนะคะ สามารถคงความชุ่มชื้นได้อย่างยาวนานตลอดทั้งวันเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะเป็นชนิดซึมลึก โมเลกุลนี้จะช่วยรักษาและเพิ่มความชุ่มชื้นภายในผิวของเราค่ะ ตัวที่ 7 นะคะ ตัวนี้เป็นโมเลกุลที่เล็กมากๆ แล้วก็เล็กที่สุดเลยนะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยให้ความชุ่มชื้นจากภายในผิวได้อย่างล้ำลึกมากๆนะคะ แล้วก็สามารถบูตผิวแห้ง ผิวขาดน้ำได้ดีมากๆเลยค่ะ แถมยังช่วยลดความตึงเครียดของผิวได้อีกด้วยค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะก็คือ Hyaluronic Acid นะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นจากภายใน หรือที่เราเรียกกันว่าเป็นตัวที่ช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือสรรพคุณนะคะของไฮยาทั้ง 8 โมเลกุลที่ Creambuilding เลือกใช้นั่นเองค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากทำแบรนด์กับ Creambuilding อยากจะพัฒนาสูตรนะคะ โดยมีสารสกัดหลักเป็นไฮยาทั้ง 8 โมเลกุลนี้ก็สามารถทักมาปรึกษาพูดคุยทำแบรนด์กันได้นะคะ และสำหรับผลิตภัณฑ์นะคะ สูตรมาตรฐานที่มีสินค้าทดลองให้ลูกค้าได้ทดลองนะคะ ก็มีตัวหนึ่งนะคะที่มีส่วนผสมของไฮยาทั้ง 8 โมเลกุลนี้ที่กิฟอยากให้ลูกค้าได้ทดลองกันนะคะ นั่นก็คือ Organic Hydrating Ampoule ตัวนี้เลยค่ะ เป็นแอมพูที่จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวได้เป็นอย่างดีเลยทำให้ผิวของเรานะคะ กลับมาแข็งแรงพร้อมรับการบำรุงอีกครั้งค่ะ แถมยังช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆ ได้อีกด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังมีปัญหา ผิวหน้าแห้งกร้าน แต่งหน้าไม่ติด ใช้ครีมบำรุงตัวไหนก็ไม่เห็นผลสักทีนะคะ กิฟก็แนะนำแอมพูตัวนี้เลยค่ะ ใช้ไปสักระยะหนึ่งนะคะ รับรองนะคะ ผิวหน้ากลับมาปังแน่นอนค่ะ พูดมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนเริ่มอยากจะลองใช้แอมพูตัวนี้กันแล้วใช่ไหมคะสำหรับใครที่สนใจ tester แอมพูนะคะ ก็สามารถ add ไลน์ตรงนี้นะคะ เข้ามานะคะสั่งซื้อได้เลยค่ะ หรือหากใครอยากจะทำแบรนด์ตัวนี้เลยนะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ บริษัทของเรานะคะสามารถเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันได้ทั้งหมด 2 ที่นะคะ ที่แรกนะคะอยู่ที่กรุงเทพเลียบทางด่วนรามอินทรานะคะ และหากใครอยู่ภาคเหนือก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ อยู่แถวแมคโครนะคะ หากใครมาไม่ถูกก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเส้นทางกันก่อนได้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ อยากจะทำแบรนด์ให้แตกต่าง มีสูตรเฉพาะเป็นของตัวเองที่ไม่ซ้ำใครนะคะ กิบก็แนะนำบริการแบบ one stop solution เป็นบริการที่ให้ได้มากกว่า one stop service นั่นเองค่ะ เราจะดูแลลูกค้านะคะ ตั้งแต่คิดค้นพัฒนาสูตรให้แตกต่าง แล้วก็ตอบโจทย์ผู้บริโภคให้ได้มากที่สุดค่ะ มีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ของแบรนด์ การตลาด การวางจำหน่าย การจัดระบบตัวแทนขาย และดูแลลูกค้าไปจนลูกค้าประสบความสำเร็จเหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันเลยล่ะค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ กิบก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนจะจากกันนะคะ เหมือนเดิมเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะคะ ว่าครั้งหน้ากิฟจะหยิบผลิตภัณฑ์ตัวไหนหรือสารสกัดตัวไหนมาพูดคุยกันค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ